ที่บริเวณแม่น้ำปิงหน้าวัดท่าวัดศพสอยหมู่ที่ 3 ตำบลแม่สอย อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ นายชัชวาลปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนขาวจำนวน 200,000 ตัวลงสู่แม่น้ำปิง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568 เพื่อเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล รวมทั้งเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรและเพิ่มผลผลิตพันธุ์สัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ ให้มีความอุดมสมบูรณ์ โดยมีนายอัมพรศักดิ์เศรษฐ์ประมงจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประชาชนเข้าร่วมพิธี
โอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้กล่าวคำถวายพระราชสดุดีและถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นได้นำข้าราชการและผู้เข้าร่วมพิธีร่วมปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนขาวจำนวน 200,000 ตัว โดยแบ่งเป็นการปล่อยปลาลงสู่แม่น้ำปิงที่บริเวณท่าน้ำหน้าวัดศพสอยจำนวน 150,000 ตัว และได้มอบพันธุ์ปลาให้กับผู้แทนเกษตรกร และผู้นำชุมชนนำไปปล่อยยังอ่างเก็บน้ำและแหล่งเก็บน้ำต่างๆ ในพื้นที่อีกจำนวน 50,000 ตัวค่ะ
ตามในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำบ้างนะคะ โดยการบริหารจัดการน้ำอ่างเก็บน้ำแม่อางค่ะ อ่างเก็บน้ำแม่อางนี้นะคะ เป็นอ่างน้ำเล็กๆ ในพื้นที่จังหวัดลำปางค่ะ ไม่เพียงแต่กักเก็บน้ำนะคะ แต่ยังเติมเต็มคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรนับพันไร่ สร้างชีวิตใหม่ให้คนในชุมชนบ้านแม่อางได้อย่างยั่งยืน ติดตามได้จากรายงานค่ะ
อ่างเก็บน้ำแม่อาง ตำบลบ้านแลง อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เกิดขึ้นจากแนวพระราชดำริ เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็ก ให้เป็นต้นแบบการจัดการน้ำแบบยั่งยืน อ่างเก็บน้ำแห่งนี้สามารถเก็บกักน้ำได้มากถึง 3.12 ล้านลูกบาศก์เมตร มีพื้นที่รับประโยชน์ถึง 4,000 ไร่ และยังช่วยป้องกันอุทกภัยในฤดูฝน พร้อมกับเป็นแหล่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค และการเกษตรในฤดูแล้งได้อีกกว่า 2,500 ไร่ นายอาทิวทุ่งเจ็ด ผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดลำปาง ได้เล่าถึงเบื้องหลังของโครงการอ่างเก็บน้ำแม่อางที่เกิดขึ้นจากแนวพระราชดำริ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ห่างไกล โครงการนี้ไม่เพียงสร้างแหล่งน้ำที่มั่นคง แต่ยังเป็นศูนย์กลางของการจัดการน้ำอย่างมีส่วนร่วม
โครงการอ่างเก็บน้ำแม่อางอันเนื่องจากพระราชดำรินะครับเป็นโครงการที่มีนายประสิทธิ์เตชะปลูกตอนนั้นเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางเขต7เป็นผู้ขอพระราชทานแหล่งน้ำเพื่อ ช่วยเหลือปัญหาการขาดแคลนแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและการอุปโภคบริโภคต่อมาก็ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าทรงรับโครงการดังกล่าวไว้เป็นโครงการพระราชดำริไว้เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2557 เมื่อทรงรับเป็นโครงการพระราชดำริแล้วนะครับกรมชลประทานได้ก็ดำเนินการก่อสร้างนะครับแล้วเสร็จปี 63 โดยใช้เงินจากสำนักงานกปล.นะครับในวงเงิน 264 ล้านบาทเมื่อสร้างเสร็จนะครับก็สามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรในช่วงฤดูฝน 4,000 ไร่นะครับและฤดูแล้งประมาณ 2,500 ไร่นะครับตลอดจนการอุปโภค บริโภคของราษฎร 5 หมู่บ้านนะครับการบริหารจัดการน้ำนะครับเราใช้การบริหารจัดการน้ำแบบมีส่วนร่วมโดยที่ทางชลประทานแล้วก็สมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำบริหารจัดการน้ำร่วมกันในรอบการส่งน้ำแต่ละครั้งเราก็จะมีการประชุมตลอดจนถึงมีการบำรุงรักษาที่ผ่านมานะครับการบริหารของอ่างเก็บน้ำแม่อ่างแล้วก็ฝายอีก4แห่งผลออกมาก็เป็นที่น่าพอใจครับเกษตรกรมีความพึงพอใจครับน้ำได้รับ ทั่วถึงกันนะครับและปัจจุบันเรายังมีโครงการต่อยอดนะครับที่จะต่อยอดโครงการอันเนื่องจากพระราชดำริดังกล่าวนะครับมีการสร้างคลองส่งน้ำเพิ่มขึ้นอีก4สายในที่ฝายแม่อ่างด้านล่างนะครับก็อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างอยู่ประโยชน์ก็คืออันที่1เราเพิ่มพื้นที่ชลประทานพื้นที่การเกษตร2คลองเดิมเนี่ยเป็นคลองดินเราไปปรับปรุงเป็นคลองคอนกรีตนะครับก็จะเป็นการลดการสูญเสียน้ำนะครับทำให้น้ำส่งถึงพื้นที่การเกษตรได้อย่างทั่วถึงและเพียงพอนะครับและเป็นการประหยัดน้ำด้วยครับผม
ไม่ใช่แค่การเก็บน้ำที่นี่ยังเป็นพลังชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ใช้น้ำในหลายชุมชนที่มีส่วนร่วมดูแลแหล่งน้ำด้วยตนเอง และชีวิตที่ดีขึ้นหลังจากมีอ่างเก็บน้ำแม่อาง
ก่อนที่จะได้รับโครงการอ่างเก็บน้ำโครงการพระราชดำริ ชาวบ้านในชุมชนค่อนข้างจะลำบากเนื่องจาก น้ำในพื้นที่ไม่มี การทำการเกษตรครับหลังจากที่ได้รับโครงการอ่างพระราชดำริเราก็สามารถใช้ดำรงชีวิตเกี่ยวกับการเกษตรได้ตลอดฤดูกาล1ปีเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ได้อ่างมานี้ทำการเกษตร3ครั้งต่อ1ปี เราได้ร่วมประชุมเพื่อหาแนวทางกับชลประทานจังหวัดลำปางและกลุ่มผู้ใช้น้ำในพื้นที่เพื่อบูรณาการการจ่ายน้ำตามฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นฤดูแล้งฤดูฝนตามความต้องการของชาวบ้านเพื่อลดความขัดแย้งการใช้น้ำคนในชุมชนครับ
จากน้ำพระราชทานสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน อ่างเก็บน้ำแม่อางไม่ใช่แค่โครงการชลประทานธรรมดา แต่คือรากฐานของคุณภาพชีวิต และหัวใจของชุมชนที่เข้มแข็ง เพื่อให้ทุกหยดน้ำยังคง
ทางคณะซุปเปอร์วปส3ได้ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ศึกษาศักยภาพน้ำพุร้อนสันกำแพงแม่ออน ชูซอฟต์พาวเวอร์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจยั่งยืน คณะผู้เข้าร่วมหลักสูตรสุดยอดผู้นำวิทยาการประกันภัยระดับสูงรุ่นที่ 3 หรือซุปเปอร์วปส 3 นำโดยนายชูฉัตรประมูลผล เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการ กำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ได้ศึกษาดูงานนอกสถานที่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 22 มิถุนายน 2568 ภายใต้แนวคิด Explore and Present เชียงใหม่ Economic Future โดยมุ่งเน้นการสำรวจเศรษฐกิจชุมชนที่มีศักยภาพ เพื่อเสริมสร้างภาวะผู้นำเชิงกลยุทธ์ที่ผนวกกับแนวคิด ESG และเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ผู้เข้ารับการอบรมกลุ่ม S3 ของหลักสูตรซูเปอร์วปส 3 ได้รับมอบหมายให้เจาะลึกพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ โดยเฉพาะน้ำพุร้อนสันกำแพงแม่ออน ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่ผสมผสานด้านสุขภาพ การท่องเที่ยวและภูมิปัญญาท้องถิ่นได้อย่างลงตัว เป้าหมายหลักคือการสร้างสรรค์สื่อประชาสัมพันธ์ ผ่านแพลตฟอร์ม TikTok และนำเสนอแนวคิดในการต่อยอดพื้นที่แห่งนี้ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืน ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนและส่งเสริมสุขภาวะที่ดีของผู้มาเยือน
นอกจากนี้ค่ะภารกิจยังสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ โดยเฉพาะสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี การจ้างงานที่มีคุณค่าและการเติบโตทางเศรษฐกิจ เมืองและชุมชนที่ยั่งยืน และการรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการศึกษาดูงานในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการเสริมสร้างองค์ความรู้ ด้านการบริหารความเสี่ยงแล้วยังเป็นการปลูกฝังมุมมองการเป็นผู้นำที่ตระหนักถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สังคมและธรรมาภิบาล พร้อมทั้งส่งเสริมการทำงานเป็นทีมและสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ระหว่างผู้นำในธุรกิจประกันภัยจากทั่วประเทศ ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการพัฒนาศักยภาพผู้นำรุ่นใหม่ ที่มีหัวใจเพื่อสังคมอย่างแท้จริง และพร้อมที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนด้วยพลังของซอฟต์พาวเวอร์
การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพการค้าจังหวัดเชียงใหม่ จัดพิธีเปิดและปฐมนิเทศโครงการอบรมเพื่อพัฒนาผู้ประกอบการรุ่นใหม่ 2568 รุ่นที่ 14 ภายใต้แนวคิด Shaping Beyond the Next Normal โดยมุ่งเน้นการพัฒนาเครือข่ายและทักษะที่หลากหลาย ให้แก่ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ในการเรียนรู้และเปิดโลกทัศน์ทางธุรกิจระดับสากล โดยมีนายกอบกิจอิสระชีววัฒน์ประธานกรรมการหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธาน
โครงการ YEC ค่ะจัดขึ้นด้วยความตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาผู้ประกอบการ โดยเฉพาะผู้บริหารรุ่นใหม่ ที่ต้องสืบทอดหรือเริ่มต้นธุรกิจของตนเองให้มีทักษะและความสามารถในการบริหารงานที่ครอบคลุม เพื่อก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพในโลกธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องจนถึงรุ่นที่ 14 โดยได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางและมีผู้เข้าร่วมอบรมกว่า 600 กิจการแล้วในปัจจุบัน เพื่อการพัฒนาธุรกิจที่ไม่หยุดนิ่ง เน้นย้ำถึงความสำคัญของการมีความรู้รอบด้าน และเครือข่ายทางธุรกิจที่แข็งแกร่ง เพื่อให้ธุรกิจสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะ